ต่อนะคะสำหรับวิชาการงานนะคะ ในแผนการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องอาชีพอิสระนะคะ ตัวชี้วัดว 2.1 ป 6/1 สำรวจตนเองเพื่อวางแผนในการเลือกอาชีพง 2.1 ป 6/2 ระบุความรู้ความสามารถและคุณธรรมที่สำคัญกับอาชีพเรามาดูค่ะ นักเรียนสังเกตภาพนะคะ เกี่ยวกับอาชีพนี้ทำอะไรคะ เป็นการปิ้งขนมปังนะน่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะขนมอันเนี้ย ขนมเบื้องเนาะขนมเบื้องนะคะ บุคคลในภาพประกอบอาชีพอะไร ขายอาหารขายขนมเนาะอาชีพดังกล่าวเป็นอาชีพประเภทไหนก็คืออาชีพอะไรอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็ ชุมชนของนักเรียนมีการประกอบอาชีพนี้หรือไม่มีไหมคะมีแน่นอนเพราะว่าขนมเบื้องนี่เป็นอาชีพอิสระที่คนส่วนใหญ่นะคะนิยมทำนะคะแล้วก็มีทุกจังหวัดทุกอำเภอเกือบทุกพื้นที่เลย รายได้ของอาชีพนี้เป็นยังไงแน่นอนไหมลูก แน่นอนไหมไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับว่าวันไหนขายดีขายไม่ดีใช่ไหมคะ ใช่ไม่แน่นอนนะคะไม่เหมือนพวกอาชีพอะไรที่แน่นอนอาชีพราชการใช่ไหมอาชีพรัฐวิสาหกิจที่มีเงินเดือนตายตัวแต่เนี้ยเขาเรียกว่าอาชีพอิสระก็รายได้ก็ไม่คงทนไม่แน่นอนนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า เรามาดูอาชีพอิสระมีอะไรบ้างอย่างเช่นอาชีพทำอาหารเสริมสวยตัดเย็บเสื้อผ้าซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าขายของชำร่วยซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะก็คือเป็นอาชีพอะไรอาชีพอิสระนะคะไอ้ขายของอะไรนะขายของชำโทษทีไม่ชำร่วยเฉยเลยขายของชำนะคะขายของชำก็เหมือนอะไรคะ ที่อยู่หน้าโรงเรียนเรานี่แหละนะคะก็เรียกว่าขายของชำนะคะมีของเกือบเป็นตลิดเกือบทุกอย่างเนาะ ทีนี้เรามาดูครูจะให้พวกเราลองทำดู จับฉลากนะคะหัวข้อลักษณะของชีพ อาชีพ ตัวอย่างการทำอาชีพขาย อาหารขายเป็นอาชีพอะไรนะ เป็นอาชีพอิสระนะพวกนี้ก็คืออาชีพอิสระหมดเลย แต่ให้ ทุกคนวิเคราะห์ลักษณะอาชีพที่จับฉลาก แน่นอนเราบอกว่าอาชีพค้าขายเป็นอาชีพอิสระเนาะแล้วก็รายได้เป็นยังไงคะไม่แน่นอนนะคะ แล้วขายอาหารเนี่ยบางครั้งถ้าเราขายไม่หมดอาหารเหล่านั้นมันเป็นยังไงลูก มันเริ่มเสียเริ่มเน่าเริ่มไม่น่ารับประทานใช่ไหมนี่ก็เป็นข้อจำกัดของเขาของสำหรับอาชีพอิสระ แล้วอาชีพซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าล่ะเป็นยังไงเป็นอาชีพอิสระก็เหมือนกันแต่มันเป็นยังไงมันมี มันมีลักษณะงานยังไงมันมีลักษณะงานยังไงเสี่ยงไหมลูก ลักษณะงานที่เสี่ยงนะคะที่เสี่ยงอันตรายนะคะ ลักษณะงานเหล่านี้อันตรายฉะนั้นคนที่มีอาชีพนี้ต้องเป็นคนที่ทำงานมีความชำนาญนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะ ต้องดูแลตัวเองอย่างดีเลยล่ะอาชีพนี้แล้วอาชีพเสริมสวยล่ะลักษณะงานเขาเป็นยังไง อาชีพเสริมสวยนะคะมันก็เป็นการเสริมสวยนะคะให้ความสวยความงามให้ความพึงพอใจกับลูกค้าแต่ถ้าเกิดทำไปทำมาไม่เกิดความพึงพอใจให้กับลูกค้าเป็นยังไง บางครั้งเราตัดผมเราคิดว่าเราสวยแล้วแต่ว่า ลูกค้าเป็นยังไงไม่ชอบ ช่างบอกว่า สั้นแล้วตัดแล้วไม่ชอบเป็นไหมเกิดไหมเคยเกิดไหมความไม่พึงพอใจกับสิ่งที่ได้เด็กๆเคยไปเสริมสวยแล้วเกิดความไม่พึงพอใจไหม เหมือนแบบว่าเอาสั้นแค่ติ่งหูแต่เป็นยังไงคะสั้นตรงครึ่งใบหูเลยใช่ไหมคะเอาสั้นแค่ประบ่าแต่ได้อะไรได้ครึ่งได้ติ่งหูอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่ามันเกิดความไม่พึงพอใจนะคะ ฉะนั้นอาชีพแต่ละอาชีพก็มีลักษณะงานแล้วก็มีข้อจำกัดหรือมีปัญหาอุปสรรคต่างๆเนาะ แล้วตัดเย็บเสื้อผ้าล่ะ ตัดเย็บเสื้อผ้าล่ะลักษณะงานเราก็ตัดเย็บเสื้อผ้าตามรูปทรงตามแพทเทิร์นใช่ไหม แต่ว่าบางร้านแม่เคยเจอกับตัวบางร้านตัดเสื้อผ้าแบบเหมือนคนไม่ได้ตัดแล้วเก็บแพงมาก แขนไม่เท่ากันตัวไม่เท่ากันแม่เจอค่ะเห็นไหมคะบางคนก็เจอหลอกบางคนตัดเย็บเสื้อผ้า ตัดดีก็ว่าไปอย่างบางคนตัดไม่เป็นน่ะแต่ว่ามาเปิดร้านมันก็เหมือนโดนหลอกอ่ะมันก็เคยมีนะคะ หรือเย็บไม่สวยหรือทำมันไม่เรียบร้อยนี่ก็คือเกิดความไม่พึงพอใจให้กับลูกค้าได้ ซ่อมรถซ่อมจักรยานล่ะไอ้พวกนี้ก็ได้แต่ว่าบางคนก็ซ่อมไม่ดีเนาะซ่อมไม่ละเอียดหรือเอาอุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานมาใช้รถเราก็ใช้ได้แป๊บๆก็พังแล้วก็ซ่อมแป๊บๆแล้วก็พัง มันก็เป็นลักษณะงานของเขาได้ แล้วขายของชำล่ะ ขายของชำก็ขายแต่ขายของชำเนี่ยเป็นอาชีพที่ สำหรับความคิดของแม่นะ เป็นได้เงินน้อยนะแต่ว่าก็คือเป็นอาชีพเงินหมุนน่ะแต่ได้ค่าเงินน้อยเหมือนเราเด็กๆเคยไปซื้อขนมที่เป็นถุงไหมถุงละ50 บาทถุงใหญ่ๆอ่ะมันได้ทั้งหมดกี่ถุงลูกมันได้ทั้งหมดกี่ห่อ12 ห่อถ้าเราขายห่อละ5 บาทเราจะได้กำไรกี่บาท เราจะได้กำไรกี่บาท เราจะได้กำไรกี่บาทลูก ส่วนใหญ่เขาขายห่อละ50 บาทใช่ไหมแล้วมันมี12ห่อแล้วขายห่อละ5 บาทเราได้60 บาทแสดงว่าเราได้กำไรแค่10 บาทกำไรหลักหน่วยพูดง่ายๆกำไรหลักหน่วยกว่าจะได้เงินมาก็ต้องหมุนเงินไปเรื่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าทำอาชีพอิสระแล้วจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ <coughs> ต่อไป เหมือนอย่างเงี้ยเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราวิเคราะห์ไปแล้วทีนี้มันมาเข้าเฉลยว่า เสริมสวยอย่างเช่น มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับดูแลความสวยงามของร่างกาย แต่งหน้าทำผมดูเล็บผิวพรรณนะคะ อาชีพอิสระมีลักษณะยังไงก็เป็นอาชีพที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้านายตัวเองลงทุนด้วยตนเองนะคะ ให้บริการด้วยตนเองนะคะ ดีไหมลูกดีไหมดี อาชีพนี้ดีค่ะ แม่ก็อยากจะประกอบเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องดูก่อนว่าเราพอมีต้นทุนมีทักษะด้านไหนเนาะอาชีพอิสระเป็นอาชีพที่ผู้ประกอบการดำเนินการด้วยตนเองทุกอย่างเพียงผู้เดียว หรือเป็นกลุ่ม ฉะนั้นเด็กๆคิดว่ามันมีความเสี่ยงไหม เสี่ยงเรื่องการลงทุนนั่นแหละนะคะ ลักษณะงานไม่ต้องใช้คนจำนวนมาก เจ้าของกิจการเป็นผู้ลงทุนทุกอย่างด้วยตนเอง และ คิดและตัดสินใจด้วยตนเองเห็นไหมคะทำเองทุกอย่าง ฉะนั้นมันก็เสี่ยงคนเดียว แต่ถ้าทำเป็นกลุ่มก็เสี่ยงเป็นกลุ่มนะคะแต่ถ้าราชการเสี่ยงไหมไม่เงินตายตัวใช่ไหมคะ หรือมีธุรกิจของตัวเองแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะแต่นี่เป็นอิสระนะคะ ฉะนั้นก็การลงทุนทุกอย่างก็มีความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดไม่กล้าเสี่ยงก็เป็นยังไงคะ ก็ไม่ได้ไปไหนก็ย่ำอยู่กับที่ใช่ไหมก็ต้องกล้าเสี่ยงลองดูใช่ไหมลูกต้องลองดูต้องเสี่ยงดูนะคะ มันก็ไม่แน่เราอาจจะได้กำไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นกำไรชีวิตเราก็ได้ เป็นประสบการณ์ในการต่อยอดการประกอบอาชีพเราต่อไปได้อีกนะคะ